โอ้เดี๋ยวขายอยู่น้องไปเนี่ยเอาเบอร์มาใส่ผมพอแล้วเอาเบอร์มาไหนลูก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
เจ็ดศูนย์เก้าสอง
เจ็ดศูนย์เก้าสองตัวละหมื่นสองพันห้าร้อย
ตัวละหมื่นยี่ห้าร้อย
เออนั่นแหละหมื่นยี่ห้าร้อยแล้วพี่น้องเด้อ
ยี่ห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าร้อย เออมองขายไม่เลยเอา
แท้แต่วาสนา
ไม่ยังละคือห้องเพียงงวนถึง
ตัวละหมื่นตัวไหนอยู่
ใส่อีจอยอะไรไปไหนโค้ง
โอ้นี่หมื่นสี่พันหัวหน้า
แม่โค้งเนาะ
ครับผม
แม่โค้ง
หมื่นสี่พันต่อได้
หมื่นสี่พันต่อได้หมดมือมันนี่
ต่อได้เพื่อหอดครับ
หมดแล้วครับมันสิขายได้ต้องได้ย่ามนี่ทีจังน้อยก็ได้ขายอะไรได้นี่ หมื่นสี่พัน โอ้ย มือนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องครับราคาเขาราคาได้อยู่ได้พี่น้องเขาก็เขาก็ซื้อขายอยู่ แต่อยู่มือนี้พ่อพานอยู่มือนี้พาน เพราะว่าเขาใส่สงกรานต์เนาะ ตัวนี้ก็ใส่สงกรานต์พอช่วงนี้เขาหางัวตุ้นไปนะครับ มือนี้ทีมงานทั้ง พี่น้องเขาทั้งเวียดนามบ่เขาได้พี่น้องตลาดนี้บ่เขามันจะเขาเขายโสกับเขาบ้านน้ำ ครับหมื่นสี่พันหาหมื่นสี่พันได้ซื้อ สายโค้งเนาะสายเลี่ยง
ต่อรองได้
เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้ย เบิ่งที่ละ ตั้มผมเมื่อกี้ผมบอกหันหลังไว้เลยพี่น้องง่วงเขาบอก จุกเลยกูที่นี่ โอ้ยเอาเบอร์มาก่อนแล้วเดี๋ยว ปั๊บปั๊บปั๊บเขียนไมค์ก่อน เบอร์มาก่อนลูก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
เก้าเก้าสี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งหนึ่งหมื่นสี่พัน ตัวนี้สังเกตเลยพี่น้องแต่งอดงอดไปนี่นะมันผูผู้เดียวเนาะมันสะสายเลยเขาสังเกตง่ายตัว หันหลังเมื่อกี้ใส่หลังผมปึ๊บเลยเมื่อกี้
แยกลูกนี่
โอ้เพิ่นขายได้ไหมตัวนี้
ราคาหมื่นตัวก็หมื่นแปดหมื่นแปดตัวผม
เนาะแม่โค้งใหญ่เนาะ อยากดูไป โอ้ โอ้ย ลุกเลยฮะมึงเขาข้างหลังนี่ ง่วงนี่อย่าหันหลังให้มันเด็ดขาดเด้อ เนาะ
เออมันนำขึ้นเลย
มันต่ำเลยครับมันหันหลังนี่เจ็บเจ็บชิ่งซื่อ ราคามือนี่ถามหลายๆคนเลยบอกว่าโอเคอยู่ครับเพราะว่าง่วมันสิเขาบรรทุกย่างเขาก็ซื้อ ซื้อเก็บกันไว้ เตยก่อนนะ
ก็บ่ได้ขายก็บ่ตื่นเต้น
ไปยโสตัดเตยมาอื่น เตยเมียโค้งใหญ่เลย เดี๋ยว พูดบางตัวนี้มันเป็นยังไง โอ้ยเจ็บหลังเลยพี่น้องเอ้ยงัวต่ำเมื่อกี้ไหม อ่านี่ งัวเหล่ตัวนี้ การสังเกตยังไงงัวมันมัดอยู่ผู้เดียวนะอย่างนี้ใกล้ ต้นของไผ่วะ ผมมาเตยวะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถามให้พี่น้องคุยธุระอยู่ ของไผตัวนี้พ่อใหญ่ของเจ้าปะ หลายปานใด พวกนี้ประมาณหมื่นหมื่นตัวใดตัวนี้
หมื่นห้าตัวแล้ว
ฮะ
หมื่นห้าตัวแล้ว
หมื่นห้าป่ะ แม่ลูกลูกแม่ แต่เดี๋ยวของมันต่ออยู่นั่นบ่ ลูกมันงามอยู่เนาะ มันต่ออยู่
แอดมันจีมาใส่อยู่ มันแนมอยู่มันจีมาใส่อยู่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับเพิ่นกำลัง ส่งพลังกันอยู่ผมผมสิบ่ทัน แต่ว่าราคามันประมาณนี้แหละหมื่นห้าบ่เกินหมื่นห้าตัวนี้
สามบ่ได้ใจกันสน
อิหยังล่ะกำเงินผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เดือน ไปขายเราพอมื้อนี้ โอ้ขายหมดแล้วว่าซั่น เพิ่นตอนอยู่บ่นี่
บ่
ของไผ ฮะ
แม่ลูกคนละหมื่นแปดบ่
ใช้ตัวใดแม่ตัวนี้ตัวนี้แม่ตัวนี้ตัวลูกเนาะเครื่องพาพี่น้องครับ หมดนี่บ่หมื่นแปดสามตัวนี่บ่
ว้า
<laughs> นี่แม่มันเนาะ
แม่นลูก
นี่ลูกมันเอาเพิ่นห้องว่าเท่าใดเอาว่าก่อน
หมื่นแปด
สิบแปดเพิ่นว่า โอ้ย หัวโค้งไปแล้วเว้ย สิบแปดเนาะ แม่โค้ง โอ้ยลูกมันสดอยู่เนาะ ของเจ้าไว้หน่อยเนาะ เออเอาเบอร์ใส่ผมได้ไหม
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสิบแปดพี่น้องลูกมันสดอยู่เครื่องพาครับ หัวไทยหน่อยเนาะ ไทยกลาง ใส่แม่นตัวไหนตัวนี้บ่โอ้แล้วเอื้อยมันเท่าไหร่นั่นเอื้อยมัน
เกิดมันมาสิบสี่
เอื้อยสิบสี่ คือแม่ลูกสิบแปด อ่ะ สีนั่นนี่คือสียังสีสีเม็ดกระเปือกเลยเนาะ สีเม็ดกระเปือกพี่น้องฟัวมัน มือนี้มันมืดๆนิดนึงกล้องผมปรับเลยได้ปรับสูงสุดแล้วมันได้เท่านี้ สิบสี่กับสิบแปด เมื่อนี้ก็ประมาณ สิบสี่สิบแปดเป็นสองหมื่น สิบสี่สิบแปดแสดงว่าสองสองหมื่นสอง มองขายแท้กับสิรถไถอยู่ดอกเพิ่นว่า มองขายแท้กันหมดนี่คือสิรถไถอยู่เนาะ เอาเบอร์เบอร์ไปโทรมา เอาขอเอาตัวนี้พี่น้องครับสดอยู่
หมดขั้ว
มืดขั้วเลยคอกเดียวกันแสดงแม่ลูกกันที่นี่หมดนี่
ครับ
โอ้คอกคอกนี่สองหมื่นสี่พี่น้องไอ้สองหมื่น สองหมื่นสี่เนาะ ไม่นัว สิบสี่กับสิบแปด สองหมื่นสองหมื่น สองหมื่นหกวะ เออเอา สองหมื่นห้าสิขายอยู่เลยเนาะ เงินนี่เลยทำพี่น้องสามตัวนี่ คู่มาคุยมาเอาเบอร์อีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ ศูนย์
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าอย่างไปก็ลบเหยียบผีงว <laughs> เดี๋ยวสิลงเลี้ยวให้มันไวเด้ของผมมันไวเด้ โอ้เดี๋ยวหลายคลิปเลยเว้ยแต่ว่าโก้นี่เพิ่นตอนอยู่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งมาเตยกันเด้อ โอ้ไปเลยเว้ยเท่าไรเต้ยขายไปไหนพวกนี้ชุดนี้เท่าไหร่ ป้าพี่น้องแม่ลูกลูกเล่จุ้งไปเลยคุณ หมื่นพัน
บ่ได้กะตีแต่ว่ามันจอย
จอยในลูกมันน่ะเพราะเลี้ยงลูกใหญ่ขึ้นมากำไรแน่นอนแม่นบ่เลี้ยงลูกใหญ่ขึ้นมากำไรได้นั่นแม่นเล่ลูกเล่แม่นบ่คันคนมองอนาคตนะ แม่ คนซื้อไปเลี้ยงได้ได้ผลเลยนะ แต่แม่มันโค้งไปแล้วเนาะ
ก็เงินร้อยดิ อีด่างเอาไปกี่หมด
หมื่นพันกว่าเมื่อกี้เพิ่นเนาะ
ไฮเตอร์อีด่างฟองหนึ่งตะเลือดฟองหนึ่ง
เอาเบิ่งกันยาวพี่น้องอุ้ยพอเอาไปเลี้ยงตัวนี้หมื่นพัน อู้ไปละไปละกำไรละเจ้านั่น เออ อีเด้ตัวนี้เขาทายเขาท่านทายเนี่ยมาเบิ่งสาวน้อยๆมา อุ้ย
ไปไป
ขายล่ะ
ราคายังมันมาอยู่ไหม
เนี่ย เอาบ่สิบอกราคาให้บ่ ข่อยว่าถึกปักเลยนี่ เอามาเอาเบิ่ง ข่อยให้ประมาณหมื่น หมื่น หมื่นห้าได้อยู่ปะ ขายบ่ หมื่นห้าขายบ่ สิบห้าขายบ่หมื่นห้าขายบ่
โมโหเด้อหัวหน้าเอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวสิมาถามให้เด้อผมเนี่ยมันออกไปได้อุ้ยแต่ว่าสดว่ะ สาวน้อย อุ้ยแต่ห้องแพงๆไว้เนี่ยเพื่อมันต่อลงมาเนาะ ง่วนี่ประมาณแปดเดือนกว่าเป็ดเจ็ดแปดเดือนกว่าตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ราคาบ่แม่นราคาเนี่ยบอกผมบอกราคาผมเซลเพิ่นซื้อไปน้องของบ่อยู่ที่ถามให้เด้อ คันน้อยกว่านี้มันสิมาหมื่นสอง เอามันตอนอยู่
ว่าซื้อผัก
ผมเบิ่งงัวผมก็สิฮู้ฮู้ราคางัวเด้พี่น้องฮู้ว่ามันบ่แม่นว่าผมมโนเอาเองเด้เอ้า คือมานอนสิเนาะผู้บ่าวนั่น
มันถามว่าขายดอกไส้ ไก่ไก่
ต้นนั้นงามพี่น้องครับ
พวกนี้หกพันห้าลูกพี่
ใส่ เอ้า
ตัวแม่เด้อนี่
มามา
ตัวแม่ หมื่นหกพันห้าลูกตัวดีเลย
อู้ของสวยของสวยมือนกขันหาพอเอ้ย
สนใจบอกเด้อ
เอาเบอร์มาก่อนเลยแล้วใส่สิลงให้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
สี่เจ็ดศูนย์สาม
สี่เจ็ดศูนย์สาม
ครับ
หมื่นหกพันห้า
ครับผม แม่ลูกสองตัว
แม่ แม่มีลูกมาสองตัว พ่อพ่อไปเลี้ยงตัวนี้เนาะแม่มันโค้งหน่อยหนึงเนาะ
พวกไงดิ
เครื่องพาหน่อยหนึงครับ เอามึงให้ทางนี้ โอ้ยเดี๋ยวจะลงให้เด้อเดี๋ยวขายแค่เลี้ยวนี่
อบตเกษมบอกเขาโลด
อบตเกษมบ้านยังก็พอ บันกรน้องให้เนาะครับผมโทรมาพี่น้องครับผม มื้อนี้มันครึ้มไหม มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันกล้องมัน
มัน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 เริ่มมันเริ่มเพราะว่าเขาเริ่มมาแกะตัวนี้ของตะพุ่ง
ฝนที่ตก ขายไปล่ะ
ตะพุ่งเราว่าจะได้สิบสองสิบสองหาร้อยเขาให้เราเต็ม
สิบสิบสองหาร้อยครับกับต้นนั้นสิบห้าตัวใดตัวใดดีกว่าตัวไหนมันแดงเนาะ ตัวไหนมันแดง
อืม
ผมมองสิบห้านั่นนะมันจุ้งอยู่ใช่ไหมนั่นนะบักเสือเหมือนกันนะ
สาว
เออ ตัวนั้น คนละส่งตัวนี้สิบสิบสองกันป่ะ
เราเขาให้เราพันหนึ่งเราจะได้สองพันหา
หมื่นสองพันห้า
แมน
นั่นตัวแดงๆเมื่อกี้พี่น้อง
อ่า
ตัวนั้นมันได้สีตัวนี้สีตัวนี้สีมันดีสีจำปากันแต่ว่าเขาห้องกันหมื่นห้าเพื่อต่อเด้
สีจะป้า แมนแมน
อ่าวิธีการมึงอุ้ย เฮ้ย
ผู้ใดสาบานไว้
แม่งเฮ้ยฟ้าเหลื่อมเว้ย เฮ้ย
ไอ้ลูก
โอ้ยอันตรายอันตรายพี่น้องครับ คือเดี๋ยวฝนตกมานี่ อบต โทรหาเจ้าเนาะ โทรหาพอเนาะ ฝากเบอร์อีกรอบหนึ่งแล้ว ใคร
ว่าอย่าบาได้เดี๋ยวนะเขาสองพันห้า
อีพอ เท่าไหร่พอตัวนี้
ฮะ
เท่าไหร่
หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันหาเอาเอาเบอร์มาใส่แล้วเร็วจะลงเที่ยวให้สิว่านี้
เบอร์บ่มีหรอกเบอร์เท่านี้ผมก็ได้ครับเบอร์ผมก็ได้
โทรมามานี่ ฝากฝากว่าเลยฝากมาเลย
ครับศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งสาม
ศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งสาม
สี่เจ็ดศูนย์สาม
สี่เจ็ดศูนย์สาม ง้ออยู่น้ำกันพี่น้องครับฟ้าห้องอย่างนี้ของผมเด้ออันตรายพี่น้องนานี่ ฟ้าฟื้นต้นเสานี่เอ้าตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่น้องโทรมาครับบ่พลาด สีมันเป็นสีออก <laughs> เหลือมแบบนี้เฉียวๆ
ผมเป็นหยังดอกหัวหน้าไอ้หมูบ่ได้เฮ็ดบาป
เก็บของเก่านี่ทายเอาเนี่ยนี่
เทื่อเดียวมันเคยตัวคนหน่อยไม่ย่านหยัง
หมื่นสองพันห้าร้อยตัวนี้เด็กขายแท้เลยลองลองคีบโชคโชคดีเด็กขายแท้ๆตัวนี้เอ้ามันงามตัวนี้
กันเลยเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดพัน
เออเอาฝนตก
ขายแล้ว
ว่ายังสิถือแท้เจ้าสิขายถือก็สิได้ขายบ่
เนี่ย อีกตัวหนึ่งตัวนี้ของใครตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดหา อันนี้อันนี้อันนี้เจ็ดพันเฉยๆ
เจ็ดหาเจ็ดหาจะห้องหน่อยหลายพอพุทธิต่อ
เพื่อต่อ
อันนี้ขายแล้วนั่นก็ขาย
โอ้เอาอยู่ร่วมกันเนี่ยพี่น้องครับ โทรมา เอาเท่าไหร่เอาเจ็ดพันห้าบ่พอเอาเจ็ดพันห้าซื้อนี่บ่
แต่เมื่อก่อนเมื่อเราแปดพัน
โทรมาเบอร์ด้วยกันนอนี่กำลังกำลังเขาน้ำอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแกเดียวกันเหรอ
กำลังเถ่าแก่ด้วยกันมักตัวนี้แห้งตัวนี้พี่น้องมักแห้งตัวนี้เลยฝนมากเลยพี่น้องครับเดี๋ยวเขาผมกันเด้อ
ฝนตกผ้าห้อง
โอ้ยอันตรายเลยฝนตกมานี่อย่าอย่าไปประมาทครับฝนหนานี่เนาะ ใส่ละมอสันคือเสียงดังประเทศเราบักสันเนาะ
พูดสัน
โอ้ยถ่ายงัวบักสันกันเว้ย โอ้งง
ตายบางนั่นแหละมันบอกขอท่าเนี่ยบาง
สันสันสัน มามาออกอากาศไหนไว้เป็นไงลักษณะสถานการณ์ง่วงวันนี้ น้อง
โอ้ยแพงเลยไอ้
แห้งกันวะ
แม่นซื้อแพงในเลี้ยง เออแม่นว่าไอ้ตะวัน
<laughs>
ซื้อแพงในเลี้ยงได้
ซื้อซื้อแป้งในเรื่องเหรอ
แม่นครับแม่น
เออฝนตกเลยเว้ยซื้อ <laughs> ถือได้ขาย
เออ ขายแล้วขายแพงเลยในบ้านครับ
เห็นป่ะ
เออเดี๋ยวผมมาซื้อตลาดเอง เอองานนี่
<laughs> ไล่ไปไหนไล่ไปน้องตัวนี้
หวาน นี่ขายหมื่นสี่พันหาครับ
สายเหนือเนาะสันเนาะ
ครับผม
หมื่นสี่พันหาแล้วบอกแห้งเนี่ยซื้อแพงได้เลี้ยงต่อเลยเนาะ
แม่นครับ
หมื่นสี่พันหาง้อเนื้อพี่น้องครับสีดำดำ ฝนตกแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมกันเด้อ
บ่ค่อยคือปานใดนะครับไอ้ตอนนี้ราคามันก็ ไอ้ไอ้มันนี่มันจันทร์เนาะ
เออ
เห็นเวียดจักโตบ่
บ่บ่เห็น
เออมันไปใส่ล่ะ
มันกลับบ้านมันหมดเขาวะ
นั่นดิ
มันไปเที่ยวสงกรานต์ครับวะ
เออเขาว่าเที่ยวสงกรานต์นี่มื้อใดมันสิมาให้เจ้าอีก
แมน หลังหลังวันที่ยี่สิบ
กระทาที่ให้ยังไงล่ะไอ้
กระทาแล้วไปเลี้ยงเลี้ยง
ของผมเจ็ดโตอ้วน
เอาไปเลี้ยงไปต่อ
เลี้ยงต่อครับ
เออเอาเบอร์มาให้ก่อนสันแล้ว
ศูนย์แปดแปดไอ้
ศูนย์แปดแปด
ถ่ายหลังเลยถ่ายหลังเลย
นี่ นี่เด้อโทรมาหาไปในบางสันนี่มีอยู่มีบ้านจักโตตัวนี้
มีอยู่มีวัวอ้วนอยู่แปดโตครับ
แปดตัวป่ะ
วัวโค้งสิบกว่าโตครับ
เออเอาไปขายสมปอยเดี๋ยวมือเฮ้ย สมปอยนะครับภาคกลางยังยังมาอยู่เด้ ครับหอยสันเด้อโทรเอาเบอร์เมื่อกี้ครับหมื่นสี่พันกว่า ซื้อแพงเดี๋ยวเลี้ยงว้าวถือเขามันวะ แม่งไอ้ฝนตกมาแล้วเว้ยกล่องมันจะเปียกฝน ไปเอาคลิปยาวพี่น้องครับคลิปเดียวเลย เอ้า กูเจอนี้แหละเจอเจอบังแล้วเว้ย เจอ